นี่คือ
ใหญ่สุดเท่านี้หรือเปล่าหรือว่ามีใหญ่อีก
ใหญ่กว่านี้ครับ
หัวมันนะใหญ่มากครับ
มีใหญ่กว่านี้
หัวหัวมันใหญ่มากเลย
ข้อเสียของบันไดเล็กครับผม เอาขึ้นมาไม่ได้ลำบาก
นอนลงไว้
อันนี้ก็คือเตียงนอนของผมกับโบครับผม ก็คือใหญ่ไม่ใหญ่ก็คือเต็มห้องเลย ไม่มีอะไรเลย ห้องทำอะไรไม่ได้เลยมีแต่เตียง
ห้องเอาไว้นอนเน้นนอน
นอนอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ทำอะไรเลย
เออ
นอนอย่างเดียว
นี่ใหญ่ที่สุดที่มีเลยครับ
ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เนี่ยรุ่นใหญ่สุดแล้ว
ผมนอนสองชุด
อันนี้ก็อันนี้เขาเรียกกี่ฟุตคะ
อันนี้หกฟุตครับ
คือที่นอนหกฟุตแต่มันมีขอบ
แต่มันมีขอบเพิ่มมาไงครับ
ครับ ทุกอันเขาจะมีแค่นี้
ทุกอันมันจะจบแค่พื้นเลย
อ่ะสวยไหม
สวย
พร้อมนอนแล้วเนี่ย
ที่เราลงก็นอนได้แล้วครับ
ที่นอนลงก็นอนได้แล้วจริงๆตรงนี้ก็นอนได้แล้วเนี่ยให้เจ้าของมานอนดิ
ใช่เหรอมันเจ็บดิมันไม่นุ่ม
เดี๋ยว
ขึ้นไปนอน
เราระบบนี้มันจะไม่มีเสียงแล้วเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นอันนี้เป็นพรม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
อืม
ไม่มีเสียง
ขึ้นไปเติบเติบยังไงก็ไม่มีเสียงว่ามัน
เนี่ยเพราะว่า
ไม่มีเสียง
เป็นพรม
รับรองได้หนักมาก
อืมอ่ะดูดูขา
อุ้ย
สะอาดมากเลยขาดูดิโอ้โห
เอ อนู่นน่ะ
เอาขานู่นดีกว่าชัดดีนั่นน่ะ
โอ้โห
โอ๊ย
แล้วที่เอาที่นอนลงอ่ะ
อันนี้คือ
เอาผ้ามาเช็ดก่อน
คือเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย
ใช่ครับเรียบร้อย
เอาหนูขอฟองน้ำหนึ่ง
โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวก็เอาไอ้ดูดฝุ่นมาดูดทีเดียวเลย
แล้วก็ต้องมาถู
โหดูนี้โคตรชัดเลย
ก็ได้ครับก่อนที่จะวางที่นอนนะ
อ่ะเตียงเรามาแล้วครับผมทีนี้เรายังนอนไม่ได้เราขาดฟูกที่นอนนี่อยู่ข้างนอกอ่ะเขียนมาได้ไหม
สบายมาก
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเดินมาเดินอ่ะเดินอ่ะเดินนี่ผมต้องเล่าก่อนมันเป็นอย่างนี้คือที่นอนอันนี้ยี่ห้อลูนิโอคือผมเห็นโฆษณาผมไปดูรีวิวพี่อู๋สปินนายคือเขารีวิวได้น่าสนใจมากเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีก่อนอื่นเลยเราต้องแกะชำแหละก่อนไหมอันนี้ที่นอนขนาดหกฟุตแกะเลยได้ไหม
แกะแกะที่นอนหรือแกะหมอนก่อน
ทั้งสองอย่างเลยเอาแกะที่นอนก่อนดีกว่าเปิดออกมานี่ที่นอนหกฟุตเราอยู่ในกล่องแค่ใบนี้นิดเดียว
เทลงช้าๆสิกล้องยังไม่ไปเลยอ่าเทลงอย่างนี้ใช่ไหม ที่นอนไม่ใช่ดึง
นี่
อันแค่นี้เองเหรอ
ใช่ปะเนี่ยอันนี้หกหกฟุตเลยป่ะใช่ดิ
ทำไมมันเล็ก
คือเขาอัดสูญญากาศมาแค่นี้แต่เดี๋ยวพอเราแกะเดี๋ยวมันจะค่อยๆพอง
ทำไมมันเล็กจัง
แค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะค่อยๆพองเอามีดมากรีดไหม
หอบขึ้นไปข้างบนกัน
อ่าหนึ่งสองสามของไม่หนักสักหน่อยทำเป็นหนัก
จริงๆผู้หกฟุตนี่หนักกว่านี้นะแต่นี้มันเหมือนมันคนเดียวก็ได้อ่ะอ่า
ได้ยินเสียงฟี่แล้ว
นี่
อ่ะแม่กินนะกินไหน
นี่นะกินเลย
กินไหนกินนี่นะ
อย่ากรีดนิ้วก็พอ
อย่ากรีดที่นอนด้วย
เออเพิ่งมาส่งอ่าอุ้ยพองแล้วพองแล้วอุ้ยพองแล้วดูดิ
เอา
เออพองแล้วพองแล้วนี่ไงเอามือจับดูสิดูดูดูรู้เลย
โอเค เรียบร้อยสัมผัสแรกที่ผมจับคือเย็นของแม่นอนไปแล้วเย็นไหมคือผมไปอ่านมาเขาบอกว่ามีเทคโนโลยีไอเทคเขาเคลือบสารสามารถกักเก็บความเย็นได้
ก๊อฟน่าจะ
รองรับสรีระ
ก๊อฟน่าจะชอบ
อ้าวแน่นอนนี่แกะหมอนก่อนคือตอนนี้ทุกคนคอผมเคล็ดไว้ผมหันหนีไม่ได้เว้ยซึ่งได้ หมอนมาด้วยเนี่ยอันเนี้ยน่าจะคอผมน่าจะไม่เคล็ดแล้วถ้านอนนอนหมอนอันเนี้ย แต่ก่อนอื่นเลยขอนอนก่อนได้ไหม เฮ้ยโอ้ย โอ้โหสวรรค์เฮ้ยสุดยอดมากเลยอะนุ่มเหมือนนี่เลยนอนโรงแรมห้าดาวซึ่งที่นอนลูนิโอเนี่ยเขามีเทคโนโลยีถึงหกชั้นคือมีชั้นโอ้โหเยอะแยะมากเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้านบนจะเป็นแบบไอเทคมีชั้นโฟมมีชั้นเจลมีโอ้ยสารพัดเลยความสำคัญของผมเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันรองรับน้ำหนักได้ดีคือผมมันเป็นคนอ้วนไงผมเลยต้องเลือกที่นอนที่แบบมันรองรับน้ำหนักผมได้อะนึกออกปะด้วยความที่มันรองรับน้ำหนักดีตัวผมน้ำหนักเยอะนี่ เฮ้ยและอีกอย่างหนึ่งเราจะนอนคุยกันใช่ไหมเนี่ยผมเห็นพี่อู๋เนี่ยเขาได้ทำการทดลองซึ่งผมอยากทดลองมากๆเลยเขาเอาแก้วน้ำวางแล้วลองกระโดดดูแก้วน้ำไม่หกแต่มันมีแต่อย่างหนึ่งคือพี่อู๋เขาตัวเล็กทีนี้ผมอยากพิสูจน์ถ้าผมตัวใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วเราลองเอาแก้วน้ำวาง
ตัวใครตัวมัน
แล้วลองกระโดดมาใส่ดูดูว่ามันจะสะเทือนไหมเพราะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่สะเทือนมันเวลาพลิกตัวอย่างเงี้ยคนนอนข้างๆจะไม่รู้สึกไม่สะเทือน
เอาลอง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 ดู
เนี่ยพลิกไปพลิกมา
เออไม่ดิ้นน่ะ
จริงเหรอไม่รู้สึกเหรอ
ไม่รู้สึกอ่ะ เออถ้าอย่างนี้หมายดิ้นอย่างอย่างหนอนนี่มันก็รู้สึกอยู่ แต่ถือว่าเราลองนอนนอนธรรมดาแล้วลองพลิก
อ่านอนพลิกตัวพลิกตัว
พลิกตัวเออ
ไม่รู้เหรอ
เอาลองลุกดูสิ โอ้ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเอาจริง
ไม่รู้ไม่รู้จริง
เฮ้ยแต่กล้องไม่สั่นนะ
ๆตากล้องมือไม่สั่น
เนี่ย
ๆไม่รู้เลยแต่ว่าถ้าดิ้นอย่างนอนนี้ก็ก็มีความรู้สึกหน่อยคือถ้าก๊อฟก๊อฟตัวใหญ่ลุกนั่งแล้วก็คนนอนด้วยไม่สถานก็คือสบายละ
เออเราทดลองดูเหมือนที่เขารีวิวคือที่ผมจัดมาเพราะว่ารีวิวนี้โดยเฉพาะเลยผมไปนั่งดูรีวิวคือแบบเขาเทสแบบนี้หมดเลยซึ่งเฮ้ย ใช่เปล่าชัวร์เปล่านี่แล้วผมน้ำหนักตัวเยอะ
แล้วก๊อฟก๊อฟตัวใหญ่ก๊อฟจะไหวเหรอ
ไปไปลองดูอ่ะตอนนี้เราได้ทำการเอาแก้วมาหนึ่งใบแก้วเยติทดลองดูเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมากคือเห็นแล้วต้องลองอ่ะมาวางดูเอาวางตรงนี้อ่ะ เฮ้ยมันจะได้ปะเนี่ยอันนี้คือผมพูดเลยว่าผมน้ำหนักร้อยสามสิบจะลองดูว่าเอาเบาๆก่อนกระโดดดูว่ามันจะล้มไหมเพราะปกติที่นอนมันจะยวบมันจะล้มใช่ไหม
ไม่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 ต้องกระโดดสิลองหันหลังมานอน
เฮ้ยเป็นไงเล่า
กำลังจะบอกว่าลองหันหลังมานอนนอนดูก่อน
ได้วะได้วะ
อย่าพึ่ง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 
ได้วะ
คว่ำซะ
สักพักโดดไปที่นอนหัก
อ่ะ
นอนแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แค่ดิ้นไม่ล้ม
เฮ้ยจริงเหรอจริงๆอันนี้คือแก้วเราใส่แค่น้ำแข็งถ้าใส่น้ำเยอะกว่านี้มันจะไม่ดิ้นเลยเพราะมันจะหนักแต่นี้เราใส่แค่น้ำแข็งนิดเดียว
อ่ะ ใช่ อ่ะ
คือเราก็กลัวมันล้มเว้ยประเด็นคืออะไรนะกลัวเตียงหัก เฮ้ย โอ้ย Amazing จริงนั่นหมายความว่าเตียงตัวนี้น่าจะรับการกระแทกได้ดีมากสบายแล้ว กระแทกหนักๆได้เลยผมพิสูจน์ได้แล้วว่าเจ้าลูนิโอเนี่ยรองรับการสั่นสะเทือนได้ดีมากๆดูจากตัวผมเป็นหลัก เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งจริง
ตอนแรก
เหมือนในโฆษณาตอนแรกเราไม่คิดว่าจะเป็นจริง นึกว่าแบบอ๋อเขาเอาคนตัวเล็กมากระโดดแต่ความเป็นจริงแล้วคืออย่างที่ทุกคนเห็นมาลองมาดูลองกระโดดดูเลย ฮึบโหไม่เห็นกระโดดเลย
โอ้โหนี่ไม่กระโดดเองเหรอ
เบาอ่ะเราอ่ะเบาอ่ะ เบาอ่ะเอ้ยสนุกก็เริ่มสนุกนะ
นี่นี่
เอ้ยชอบชอบชอบลองกระโดดดูอ่านี่แก้วน้ำวางนี้
กระโดดตัวลอยเลยนะ
เอาแบบสูงสูงบินมา
เอายัง อุ้ยโป๊
เอา
โอ้ไม่ไม่แก้ไม่ดิ้นเลย
เออว่ะเธอแก้ไม่ดิ้นเลยตัวเธอ
จริงเหรอ
เอาอีกทีเอาอีกทีขอแรงแรงขอแรงแรง
แก้ไม่ดิ้นเลย
เอายัง
เอา
เนี่ยแม่แก้ไม่ดิ้นเลย
โหแก้ไม่ดิ้นเลยไม่ขยับสักนิดแสดงว่าของเขาดีจริงสรุปว่าที่นอนลูนิโอนี่คือเหมือนในที่เขารีวิวกันใครสนใจลองไปทิมกันดูได้ครับผมอย่างของผมเนี่ยขนาดหกฟุตจริงๆเขามี สามจุดห้า ห้า ฟุต หก ฟุตก็ลองไปเทียบดูก็คือขนาดมาตรฐานทั่วๆไปในราคาไม่แพงสมกับที่เขารีวิวจริงว่าดีเออคือถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเองเราจะไม่เชื่อไงเฮ้ยมันดีจริงเหรออันเนี้ยผมมาทดลองเอาแบบจังๆเลยถ้ามีคนนอนข้างๆลุกไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้รู้สึกว่าสะเทือนหรืออะไรก็หลับได้อย่างเต็มที่แถมไม่พอรองรับสรีระอย่างผมน้ำหนักเยอะอย่างเงี้ยมันรับซอกหลังคือปกติน้ำหนักคือคนอ้วนไงเวลานอนหลังมันจะเว้าใช่ไหมแต่เนี้ยรับได้เต็มๆถ้าใครชอบก็ลองไปทิมกันดูได้ครับผมที่นอนลูนิโอเออยังไงวันนี้ก็อ่ะรีวิวเตียงรีวิวที่นอนบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมยังไงฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีไป
โดดอีกสักรอบ
โดดอีกสักรอบ
โดดคู่โดดคู่
โดดคู่มันจะมีที่อยู่ไหมล่ะนับนะ ที่นอนกูหักซะเด้อ หนึ่งสองสาม โอ้ยคอเคสโอ้ย